สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมอแอนกับน้องโบนัสนะคะ วันนี้เราก็จะมีเรื่องปวดๆเกี่ยวกับคนไข้ทุกๆคนที่มาปรึกษาเรามาแชร์ให้ทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะโบนัสที่หมอจะมาแชร์เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคนติดเกมค่ะ อันนี้ก็คือเป็นล่าสุดเลยนะคะ
อืม
ก็มีน้องค่ะวัยรุ่นทั้งหลายนะคะ ก็มาด้วยหมอแอนครับ ผมปวดคอร้าวลงแขน มีชามือ เป็นอะไรครับ ก็ซักประวัติไปก็ค่ะ ก็คือถามว่าก็พูดตรงๆก่อนเนาะบางทีเราไม่รู้หรอกค่ะ เราก็ต้องถามเขาตรงๆว่าไปทำอะไรมาคะเขาก็บอกว่าเล่นเกมเยอะไปหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ หมอกับน้องโบนัสนะคะก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดคอร้าวลงแขนในคนที่ชอบเล่นเกมค่ะ เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันใช่ไหมคะ มีกลุ่มคนที่เราไม่รู้จักกันแล้วก็มาเล่นเกมด้วยกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครติดเกมหรือชอบเล่นเกมนะคะ อยากให้ฟัง เพราะว่ามันสำคัญนะคะ เมื่อไหร่ที่เราปวดแล้วเป็นยังไงคะ เราจะเล่นเกมต่อไม่ได้ ไม่ใช่ทรมานนะคะ เราจะเล่นเกมต่อไม่ได้ แล้วมันก็อาจจะอันตรายจนถึงว่าจะต้องผ่าตัดเลยก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นหลักๆในวันนี้นะคะ นอกจากจะเล่าเรื่องคนไข้ให้ฟังแล้วนะคะ ใครก็ตามที่ฟังอยู่นะคะ ก็จะได้มีความรู้เกี่ยวกับอาการปวดคอร้าวลงแขนนะคะ อาการชามือว่าเกิดจากอะไร เราต้องกลัวว่าจะเป็นอะไรได้บ้าง แล้วถ้าเกิดเป็นแล้วจะรักษายังไง พร้อมกับตอนสุดท้ายค่ะเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะเป็นเยอะนะคะ หมอและน้องโบนัสเนี่ยวันนี้น้องโบนัสเนี่ยเป็นนักกายภาพบำบัดนะคะ ที่จะไปอยู่สาขา RCA ก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลตัวเอง หรือวิธีการรักษาในกรณีที่เป็นน้อย หรือถ้าใครไม่อยากเป็นต้องมาดูเลยค่ะว่าน้องโบนัสมีคำแนะนำอย่างไรในคนที่ชอบเล่นเกมหรือติดเกมมากๆนะคะ โอเค ตอนแรกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาลงลึกถึงการรักษาก็ขอเล่าก่อนเลยว่านะคะ เป็นหนุ่มน้อยนะคะ ผู้ชายนะคะ อายุประมาณ 25 นะคะ มาด้วยว่าผมปวดคอร้าวลงแขนมีอาการชามือนะคะ เป็นมากนิ้วก้อยนะคะ อาการปวดเนี่ยมันจะปวดคอนะคะ ปวดตรงเนี้ยนะคะ ปวดบ่าปวดสะบักร้าวลงแขน บางทีเนี่ยก็จะปวดแค่สะบักอย่างเดียว เป็นมากตอนที่เราก่อนจะนอนหรือเป็นตอนที่เกมมันใกล้จะจบแล้วนะคะ หรือไม่แน่ใจไม่สามารถบอกได้เนี่ยก็จะเป็นประวัติที่เจอบ่อยมากเลยว่าไม่แน่ใจว่าเป็นจากอะไร พอซักประวัติไปว่าทำอะไรบ้างก็จะบอกว่าเล่นเกม เล่นเกมเนี่ยคำว่าติดเกมเนี่ยบางคนแล้วแต่นะคะ เป็นชั่วโมงก็มีหรือบางคนทั้งวันก็มี อันนี้นี่ใครๆเป็นสาวกเกมนี่น่าจะเป็นไงคะสะดุ้งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้นะคะ หมอก็เล่าถึงน้องเขาก่อนนะคะ หมอก็ตรวจร่างกายค่ะ หมอก็ตรวจเจอสิ่งที่เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อที่เป็นลำหรือเป็นก้อนที่เขาชอบเรียกกันนะคะ แต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษคือ trigger point ค่ะ trigger point ก็คือ จุดก้อนกล้ามเนื้อที่เกร็งตัวแล้วพอกดปั๊บนะคะมันจะร้าวไปเลยจริงๆน้องโบนัสเนี่ยก็แอบอยากจะบอกว่าติดเกมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามากดดูว่าโบนัสจะรู้สึกยังไงนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยในคนที่เป็นแค่กล้ามเนื้ออยากจะให้ลองทำดูเลยว่าคอเนี่ยมันจะขยับได้สุดงั้นโบนัสลองก้มดูนะคะลองก้มไปพร้อมกันก้มนะคะความรู้สึกจะแค่ตึงลงแขนถูกไหมคะแต่ถ้าใครไฟช็อตหรือถ้าใครชาเนี่ยอันนี้ไม่ได้แล้วอ่ะเงยมาพักก่อนนะคะแล้วก็เงยให้สุดความรู้สึกจะแค่ตึงๆหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีตื้อๆมาเรนนี้ได้ พอแต่จะไม่รู้สึกเหมือนไฟช็อตลงแขนถ้าอันนี้ไฟช็อตลงแขนอันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะไม่ใช่ปลอดภัยและอันตรายแล้ว ถัดจากนั้นนะคะก็ดูการขยับคอด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายค่ะเดี๋ยวดูด้านขวานะคะ หมุนด้านขวาดูว่าสุดไหม จะรู้สึกเลยว่าของน้องโบนัสเนี่ยยังไม่สุดถ้าสุดเนี่ยมันต้องหันได้แล้วให้จมูกเนี่ยอยู่พอดีกับหัวไหล่อย่างเงี้ยนะคะแปลว่าน่าจะมีและกล้ามเนื้อบ่าที่ตึงใครเหมือนน้องโบนัสหรือใครได้แค่นี้อันนี้ฟังต่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าข่ายเป็นภาวะกล้ามเนื้ออักเสบแล้วนะคะทำด้านซ้าย จะเห็นว่าเป็นไงคะจมูกเนี่ย มันไม่ถึงหัวไหล่ดูของหมอนะคะ อย่างนี้เป็นไงคะจมูกกับหัวไหล่ตรงกันอันเนี้ยกล้ามเนื้อหมอไม่ยึดนะคะ ของน้องโบนัสก็จะมีกล้ามเนื้อตึงๆนิดนึงความรู้สึกตอนหันเป็นยังไงคะ
รู้สึกตึงแล้วก็หันได้ไม่สุดค่ะ
อันนี้จะเป็นประวัติที่คนไข้ชอบพูดเลยว่า ตึงหันได้ไม่สุดนะคะบางคนบอกว่าอ้าวคนเราต้องหันได้สุดขนาดนี้เลยเหรอครับคุณหมอนี่มีนะคะไม่ใช่ไม่มีที่เราตรวจร่างกายแล้วนะคะถ้าใครนะคะผ่านด่านแรกก็คือขยับคอได้พอสุดแบบน้องโดนัทอันเนี้ยสบายใจยังไม่ถึงขั้นมีกระดูกคอเสื่อมนะคะถ้าใครรู้สึกปวดตึงอันเนี้ย เริ่มต้องฟังต่อนะคะเพราะจะมีอาการของภาวะกล้ามเนื้ออักเสบได้หลังจากนั้นนะคะให้เรากดบริเวณบ่านะคะ บริเวณบ่าตรงเนี้ยนะคะคนก็จะชอบปวดกันก็คือให้กดลงไป ตรงเนี้ยนะคะกดไปก็จะรู้สึกว่าเป็นไงคะ
ตึงเป็นก้อนแข็ง
ตึงเป็นก้อนแข็งนะคะคลำเป็นก้อนได้เลยหรือบางคนถ้าอักเสบมากๆอย่างน้องโบนัสเนี่ยไม่ได้อักเสบเยอะเพราะนั้นก็จะไม่ร้าวใครร้าวเนี่ยไม่แปลกเพราะแปลว่าอักเสบนะคะจุดที่2นะคะคือจุดที่อยู่ตรงสะบักนะคะเราก็กดเดี๋ยวน้องโบนัสเอียงตัวนะคะมันก็จะเป็นสะบักนะคะให้ลองกดดูนะคะตรงนี้ จะเป็นก้อนเลยเป็นลำนะคะกดไปเนี่ยรู้สึกเป็นก้อนเป็นลำบางคนถ้าอักเสบมันจะร้าวนะคะเมื่อกี้ร้าวไหม
ลงข้อศอกเลยค่ะถึงข้อศอกเลยค่ะ
กดแล้วร้าวถึงข้อศอกอันนี้นะคะก็เดี๋ยวหันกลับมา อย่างนี้นะคะก็จะพอสรุปได้ว่า1นะคะคนไข้ที่มีอาการปวดคอร้าวลงแขนหรือบางคนชามือตรวจแล้วคอขยับแล้วเหมือนจะมีตึงมีร้าวนะคะกดบริเวณจุดที่มันอักเสบก็คือจุดนี้กับจุดนี้แล้วมันปวดหรือบางคนถ้ากด เหมือนน้องโดนัทแล้วมันร้าวลงแขนหรือชาเนี้ยน่าจะสงสัยว่าน่าจะเป็นกลุ่มของกล้ามเนื้ออักเสบนะคะหรือเขาเรียกว่ากลุ่ม myofascial pain นะคะหรือภาษาอังกฤษคือ MPS นะคะอันนี้คือเบื้องต้นละทีนี้เรามาเข้าสู่โรคที่ชื่อว่ากล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังกันนะคะทีนี้ โรคนี้คืออะไรโรคนี้คือโรคที่มีภาวะที่กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดการเกร็งตัวมากกว่าปกติเกิดมีการมีพังผืดก่อตัวขึ้นจากการที่อยู่ท่าเดินนานๆเราเล่นเกมที่อยู่ท่าไหนคะโบนัส
อย่างนี้เลยค่ะ
ใช่มีเจอบ่อยมากใครหันไปเพื่อนทำอย่างนี้อยู่บอกเธอมาดูวิดีโอนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้หรือบางคนใช้คอมพิวเตอร์ดีๆเลยแต่อย่างเงี้ย นี่คะเหมือนกันเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามักจะมีโรคนี้ค่ะทีนี้สิ่งที่น่ากลัวของโรคนี้คืออะไรโรคนี้เนี่ยไม่น่ากลัวหรอกนะคะแต่เมื่อไหร่ที่มีอาการชาร้าวลงแขนหรือชามืออันนี้น่ากลัว เพราะอาการชาเป็นอาการของเส้นประสาทค่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปนี้กัน นะคะ อันนี้นะคะก็คืออาการที่โบนัสเป็นนะคะก็คือเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูรูปเส้นประสาทให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้นะคะก็คือเวลาเราปวดเนี่ยมันจะมีจุดที่เรียกว่า trigger point หรือการกระบาดเดี๋ยวใครไป search เน็ตนะคะจะเห็นว่าเนี่ย เขาชอบมีการกระบาดนี่คืออะไรมันคือจุด trigger point หรือจุดที่เรากดแล้วมันร้าวอันเนี้ยใช่นะคะเวลาปวดเนี่ยมันจะปวดเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะบางคนปวดข้างในสะบักบางคนปวดสะบักบางคนปวดหัวไหล่แล้วก็ล้าวลงไปที่แขนนะคะ อย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยคล้ายๆกันนะคะแต่อันนี้เขาให้เห็นรูปโครงกระดูกว่าเนี่ยจริงๆแล้วร่างกายคนเราเนี่ยมันก็จะมีกล้ามเนื้อแปะอยู่ที่กระดูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาปวดจุดเนี้ยนะคะที่เป็นจุดที่มันเป็นก้อนเนี่ย มันก็จะร้าวลงได้นะคะนะทีนี้ความสำคัญเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าอาการปวดร้าวลงแขนเนี่ยหรืออาการปวดบ่าของโดนัทเนี่ยหรือคนที่ติดเกมเนี่ยก็คือสงสัยว่าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบนะคะทีนี้ถ้ามีอาการชามันน่ากลัวเพราะอาการชาเป็นอาการของเส้นประสาทนะคะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกชาแสบร้อนไฟช็อตเข็มตำโดยเฉพาะเป็นไงคะบริเวณฝ่ามือ3นิ้วนะคะหรือทั้งมืออันเนี้ย อาจจะไม่ใช่กล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังนะคะอาจจะเป็นโรคนี้ค่ะที่เรียกว่า carpal tunnel syndrome หรือว่าพังผืดกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือนะคะโรคนี้อันตรายเพราะถ้ากดเส้นประสาทมันจะไม่ใช่แค่ชานะคะมันจะอ่อนแรงจนไม่สามารถใช้งานนิ้วโป้งได้เลยบางคนถ้าดูดีๆจะเห็นเลยว่าลีบนะคะจะกระดกไม่ได้
ใช่ค่ะ จบไม่ขึ้น
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องถามโดนัทเลยว่าที่เจอมาเนี่ยมาบางคนมาด้วยฟีบและอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ทันและต้องส่งไปเจอคุณหมอกระดูกไปผ่าตัดแต่ถ้าใครนะคะยังไม่ฟีบแค่ชานะคะหนาๆหรือปวดๆมาหาโดนัทกับหมออันนี้ต้องบอกเลยว่า
รักษาได้
จะได้รักษาได้ถูกต้องนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกัน ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบเรามาดูโรคนี้ดีกว่าเพราะอยากให้รู้เพราะว่ามันอันตรายนะคะโรคนี้เนี่ยอาการก็คือจะปวดบริเวณฝ่ามือนะคะแล้วก็มีชา3 นิ้วครึ่งตามรูปเลยนะคะพอเจาะเข้าไปข้างในเจออะไรคะอันนี้ขาวๆเนี่ยคือผังผืด เมื่อไหร่ที่เราอยู่ท่าเดินนานๆมันจะเกิดการหนาตัวขึ้นของผังผืดบริเวณข้อมือนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณนี้นะคะมันจะมีผังผืดพอหนาตัวขึ้นเป็นยังไงมันจะมีเส้นประสาทอยู่ด้านใน
กดทับ ใช่ค่ะ
เหมือนที่โดนัทบอกคือ
กดทับ
กดทับเส้นประสาทนะคะเห็นเหลืองๆนี่ไหมคะอันนี้แหละเส้นประสาทมันจะบวมขึ้นนะคะแล้วมันก็จะกดทับทำให้เกิดอาการร้าวไปที่มือ นะคะทีนี้ พอเป็นโรคนี้แล้วเนี่ยต้องรักษาจริงจังแล้วนะคะถ้ามาที่ Rehab Care Clinic นะคะหมอก็จะมีเครื่องอัลตราซาวด์นะคะเดี๋ยวมาดูเครื่องอัลตราซาวด์กันหมอใช้เครื่องนะคะส่องไปที่เส้นประสาทนะคะก็ตัวนี้นะคะส่องไปแล้วนะคะก็จะเป็นภาพนี้เลยนะคะภาพนี้คืออะไรนะคะภาพนี้จะเห็นเลยว่าอันนี้คือกระดูกข้อมือนะคะส่วนตรงนี้จะเห็นเลยว่ามันคือเส้นประสาทเหมือนในรูปเลย นะคะเดี๋ยวให้ดู อันนี้นะคะคือรูปกระดูกข้อมือนะคะอันนี้คือเส้นประสาทแบบตัดขวางเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยคือเส้นประสาทมีผังผืดหนาตัวขึ้นนะคะอยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นถ้าใครกังวลเนี่ยโอ๊ยจริงหรือเปล่าว่าเป็นไหมเราก็สามารถใช้เครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยส่องเข้าไปดูได้เราจะวัดขนาดได้เลยค่ะอันนี้คือเส้นประสาทนะคะลักษณะของเส้นประสาทเนี่ยมันจะเป็นเหมือนรังผึ้งมันจะเป็นปล้อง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 นะคะเราจะเห็นเลยว่าเส้นประสาทบวมไหมหรือเส้นประสาทโดนกดทับไหมถ้ากดทับจะเห็นเลยนะคะจากกลมๆแบบนี้นะคะอันนี้ของหมอหมอไม่ได้เป็นมันจะบี้แบนนะคะหรือจะเห็นเลยว่าต้นกับปลายเนี่ยเหมือนเวลาเราเหยียบอะไรเนี่ยมันจะมีส่วนที่มันมีใหญ่กับเล็กก็คือเราโดนเหยียบนะคะมันก็จะเล็กแบนแต่ถ้าส่วนที่ปกติมันก็จะป่องขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเครื่องเนี้ยนะคะก็จะมองเห็นขอบคุณค่ะเราจะใช้เครื่องนี้มองเห็นได้เลยว่าเส้นประสาทสแกนเข้าไปลึกเลยทะลุนะคะว่าเส้นประสาทที่ข้อมือมีปัญหาหรือไม่ ที่ต้องเน้นย้ำนะคะอยากให้เข้าใจเพราะว่าโรคนี้อันตรายมันไม่เหมือนกับโรคปวดคอบ่าออฟฟิศซินโดรมอะไรทั่วไปมันเป็นโรคของเส้นประสาทที่กดทับแล้วชาหรืออ่อนแรงจนไม่สามารถฟื้นตัวได้เลยนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวพูดไปแล้วทุกคนกังวลเรามีท่าค่ะหนึ่งท่าที่จะเช็คดูว่าเอ้ยมันเป็นแค่กล้ามเนื้ออักเสบหรือว่าชามือจาก อาการของเส้นประสาทนะคะท่านี้เดี๋ยวทำไปพร้อมกันนะคะเดี๋ยวจะดูแล้วว่า พี่โบนัสหรือน้องโบนัสเนี่ยนะคะมีอาการผังผืดทับเส้นประสาทหรือเปล่าวิธีการนะคะยกแขนขึ้นมาสองข้างแล้วก็ใช้เป็นข้อมือนะคะชนข้อมืออย่างนี้ ให้ปลายมืออยู่ตรงนี้แล้วข้อมือชนกันถูกต้องนะคะทำตามน้องโบนัสได้เลย เราลองเช็คกันนะคะแล้วจับเวลาค่ะอย่างน้อยขอ30วินาทีถ้าใครนะคะมีอาการแปลบหรือว่าชาลงมือ มาหาหมอหรือน้องโดนัทได้เลยนะคะนี้เรามาเช็คกันนะคะใครทำแล้วเจ็บอันนี้อีกโรคหนึ่งแหละ หลักๆของโรคนี้คือต้องชาร้าวลงแขนนะคะ ผ่านไปประมาณ10กว่าวินาทีแล้วน้องโดนัทรู้สึกยังไงคะ
เริ่มมีซ่าๆที่ปลายนิ้วกลางค่ะ
อันนี้พูดจริง
พูดจริงค่ะ
เอาแล้วน้องโบนัสก็น่าจะสงสัยว่ามีอะไรคะ CTS หรือว่าผังผืดทับเส้นประสาทนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มซ่าๆปลายนิ้วกลางต้องทำยังไงคะก็แนะนำว่า มาหาหมอนะคะเพื่อมาเช็คว่าเป็นหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้ 100% แต่อย่างเงี้ยสงสัยว่าน่าจะมีนะคะทีนี้มีแล้วเราก็หยุดไม่ต้องทำต่อเดี๋ยวมันจะทับเส้นประสาทจนชา หลังจากนั้นนะคะถ้าเกิดใครเจอว่าเป็นนะคะอันนี้ต้องเป็นเราจะมาเคาะค่ะเราจะเคาะบริเวณข้อมืออย่างนี้ ไม่ต้องรุนแรงมากเคาะแค่เบาๆนะคะถ้ามันร้าวไปที่มือ มันน่าสงสัยว่าเฮ้ยเส้นประสาทบวมแล้วแต่ถ้าไม่รู้สึก ก็น่าจะ ไม่ถึงกับเป็นเยอะเดี๋ยวขอลองเคาะดูนะคะ รู้สึกไหมคะ
อันนี้รู้สึก
โอ้ยโล่งใจ
โล่งใจค่ะ
โล่งใจนะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็สงสัยค่ะมี1ใน2เทสว่าอาจจะสงสัยว่ามีอาการกดทับเส้นประสาทอย่างนี้นะคะส่วนมากถ้าอย่างเงี้ยหมอแปลผลว่าก็น่าจะเป็นค่ะแต่เป็นน้อยๆรีบรักษามักจะหายพูดเลยอย่างเงี้ยค่อนข้างมั่นใจว่าหายได้นะคะอ่ะที่เราจบละเราจบสิ่งที่มันน่ากลัวไปแล้วเรามาเข้าสู่สิ่งที่เราเป็นกันดีกว่าเดี๋ยวคนดูจะตกใจนะคะเพราะฉะนั้นของน้องคนนี้นะคะหมอก็จะรักษาโดยการที่วินิจฉัยก่อนว่าน่าจะเป็น บริเวณที่เรียกว่ากล้ามเนื้ออักเสบหรือว่ากล้ามเนื้อและผังผืดอักเสบบริเวณคอบ่านะคะแล้วก็สะบักหมอจะทำการรักษาโดยการนะคะหนึ่งก็คือเราจะทำกายภาพบำบัดนะคะก็คือใช้เครื่องมือค่ะนวดวนบริเวณก้อนนะคะที่มันทำให้เกิดอาการ ตึงหรือปวดนะคะพอมันคลายตัวขึ้นมันก็จะอาการลดลงการที่จะทำให้ก้อนเล็กลงมีได้หลายวิธี
ค่ะ
หนึ่งง่ายที่สุด shock wave หรือว่าคลื่นกระแทกคลื่นกระแทกเนี่ยมันเป็นคลื่นกระแทกแบบโฟกัสนะคะมันจะลงลึกไปที่จุดจุดเดียว
ใช่
ข้อดีของมันคือไม่ค่อย ทำให้ผิวหนังเนื้อเยื่อบาดเจ็บไม่ค่อยมีเลือดออกนะคะ ไม่ค่อยมีจุดเลือดออกแล้วก็ได้จุดที่เราต้องการเต็มๆไม่งั้นถ้าเป็นแบบตื้นเนี่ยมันจะระบมเนื้อเยื่อเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะได้จุดอื่นที่เราไม่ต้องการเดี๋ยวเรามาฟังน้องโบนัสดูว่าเวลาทำแล้วคนไข้รู้สึกยังไงนะคะ
คนไข้นะคะถ้าเอา focus shock wave จ่อลงไปบริเวณจุดกดเจ็บเลยจะรู้สึกตื้อๆหรือหน่วงๆไปตามแขนเหมือนที่เราเคยเป็นขณะเล่นเกมค่ะ
โอเคอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ใช่เลยหรือคำง่ายๆนะคะคนไข้ชอบพูดว่าโดนเลยครับหมอ ใครเคยลองแล้วพูดเลยว่าเขาจะบอกว่าโดนหมอหรือบางคนล่าสุดบอกหมอว่ารู้เรื่องหมอก็ มันคืออาการที่เขาเป็นจริงๆนะคะอ่ะอย่างที่สองนะคะก็ใช้เป็นกลุ่มของ PMS นะคะ PMS เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะเดี๋ยวมาฟังน้องโบนัสกันดีกว่าว่าถ้าเราใช้เครื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจ่อไปที่บริเวณก้อนหรือกล้ามเนื้อหรือบริเวณที่มีเส้นประสาทไป เลี้ยงเนี่ยมันจะรู้สึกอย่างไร
อย่างแรกจะรู้สึกซ่าๆตามการทำงานของคลื่นก่อนและอาจจะมีร่วมด้วยของการหดตัวของกล้ามเนื้อด้วยค่ะแต่ซ่าๆเนี่ยจะวิ่งลงไปคล้ายกับ focus shock wave เลยก็คือร้าวลงไปที่แขนเหมือนกัน แต่เมื่อจ่อค้างไว้สักพักหนึ่งผลการรักษาของตัว PMS ดีขึ้นเราก็รู้สึกเบาลงค่ะคุณหมอ
ใช่ค่ะที่น้องโบนัสพูดนี่คือไม่ผิดเลยนะคะทีนี้ถ้าใครอยากเห็นว่าเครื่อง PMS เป็นยังไงเดี๋ยวให้แอดมินนะคะแปะลิงก์นะคะลักษณะของเครื่อง PMS เนี่ยมันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันจะใหญ่มากเลยค่ะเราก็จะเอามาเจาะตรงบริเวณที่เราปวดและมีเส้นประสาทรวมตัวกันอยู่ความรู้สึกจะเหมือนโบนัสบอกเลยค่ะซ่าไอ้ซ่าอันนี้ล่ะค่ะก็คือการที่คลื่นมันส่งไปตามเส้นประสาทเหมือนสายไฟเราโดนช็อตเลยมันก็จะวิ่งลงไปบริเวณที่เราชาใครมีอาการมันจะวิ่งนะคะใครไม่มีอาการมันไม่ค่อยจะมีปัญหาค่ะและที่สำคัญเครื่องตัวนี้มันจะดีกว่า focus shock wave คือมันจะทำให้เกิดกล้ามเนื้อ หดและคลายนี่ใจตรงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำมาเยอะเขาจะรู้เลยค่ะว่ากล้ามเนื้อเราจะเห็นเลยว่ามันหดแล้วก็คลายออก มันจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อมันเกิดการคลายตัวได้ดี ส่วนสุดท้ายค่ะใครนะคะที่เกินกล้ามเนื้อใหญ่เกินก้อนใหญ่เกินน้องโบนัสจะรักษาไหวก็จะส่งกลับมาเจอหมอค่ะหมอจะใช้เป็นเข็มนะคะเขี่ยกล้ามเนื้อนะคะให้มันหลุดออกเลยให้มันคลายตัวออกอันเนี้ยนะคะก็จะสามารถทำให้คนไข้อาการดีขึ้นค่ะโอเค ตอนนี้นะคะจบไปแล้วว่าเกิดขึ้นได้จากอะไรนะคะเราก็ทวนใหม่ก็เกิดจากการอยู่ท่าเดินนานๆหรือการผิดท่านะคะหรือการเกิดอาการเกิดการอักเสบจากการใช้มัน เยอะเกินไปนะคะหนึ่งเกิดอย่างไรนะคะสองรักษาอย่างไรก็คือจริงๆโดยรวมเราเรียกการรักษานี้ว่ากายภาพบำบัดนะคะแต่ที่นี่ก็จะใช้เครื่องมือที่เราเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างสูงมันก็จะตอบสนองค่อนข้างดีนะคะทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าแล้วถ้าเกิดไม่อยากเป็นล่ะหรือถ้าเป็นน้อยๆไม่อยากมาหาหมอหรือไม่มีเวลาทำอะไรได้บ้างนะคะอันที่หนึ่งนะคะก่อนอื่นเลยต้องบอกเลยว่าเราใช้แผ่นประคบอุ่นอันนี้สำคัญสำคัญมากๆนะคะมันเป็นตัวที่ทำให้ ผลการรักษาดีแล้วก็ไม่ค่อยบาดเจ็บแผ่นประคบอุ่นเนี่ยจะทำอย่างนี้เลยค่ะมันจะแปะบริเวณที่คอนะคะหรือเอามาพาดที่บ่านะคะทำประมาณ 10-15 นาทีแล้วก็มาทำท่ากายภาพบำบัดด้วยตัวเองเราจะมี3ท่าพิชิตอาการปวดบ่าร้าวลงแขนนะคะเดี๋ยวให้โบนัสแนะนำดีกว่าเพราะน้องโบนัสเนี่ยทั้งเป็นเองทั้งรักษาคนไข้เขาจะรู้ว่า3ท่าไหนที่มัน จัดการได้ดีจะได้ไม่ต้องทำเยอะถูกไหมคะเดี๋ยวลองให้โบนัสแนะนำเลยค่ะท่าที่1
ใช่ ท่าแรกเหมาะกับการปวดบริเวณบ่าตรงนี้นะคะ อย่างแรกเลยเราเอามือจับที่ขอบเก้าอี้ไว้ก่อนจับขอบเก้าอี้ไว้ก่อนเพราะบางคนอาจจะยกไหล่ตามเดี๋ยวจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการอย่างต่อมาเอามือจับศีรษะค่ะ
เดี๋ยวหมอทำไปด้วย โอเค
ให้ครอบไปถึงหูก้มมองรักแร้ด้านตรงข้ามของเราแล้วค้างไว้เอาแค่ตึงแต่ไม่เจ็บนะคะ นับค้างไว้
ตึงมาก
มาค่ะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วปล่อยกลับช้าๆค่ะ
ขนาดไม่เล่นเกมยังตึงเลยอะค่ะอันนี้แบบ
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าประคบอุ่นมันอาจจะดีกว่าดีเพราะว่าอันนี้มันตึงแล้วมันอาจจะอักเสบได้นะเนี่ย
ใช่
ใครทำตามต้องอย่ารุนแรงนะคะ
ต้องเอาแค่ตึงแต่ไม่เจ็บนะคะ
อ่ะเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งดีกว่า
ข้างด้วยใช่ไหม
ใช่
มาเมื่อกี้ข้างอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิมค่ะจับมือเอามือจับไปที่ขอบเก้าอี้เอาแขน
เดี๋ยวหมอขอยืดท่าเดิมเพราะว่าแอบตึง
อ้อมศีรษะไป โอเคค่ะก้มมองรักแร้ด้านตรงข้ามนับค้างไว้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อยกลับช้าๆ
ตึงมาก
เอาแค่ตึงแต่ไม่เจ็บนะคะคุณหมอ
อันนี้รู้สึกตึงจริง
ตึงนะคะ
นะคะแต่บอกเลยว่าบางคนน่ะยืดจนรุนแรงเจ็บได้นะคะอันนี้ไม่แนะนำเพราะฉะนั้นน่ะเริ่มต้นจากประคบอุ่นก่อนนะคะแล้วค่อยยืดดีกว่าไม่งั้นมันจะรุนแรงแล้วมันก็จะเจ็บนะคะนี่ท่าที่หนึ่งทำได้เนอะใครทำไปด้วยแล้วกลัวท่าไม่ถูกถ่ายรูปมาให้หมอดูได้นะคะอ่ะท่าที่สอง
ท่าที่สองนะคะอย่างแรกเลยเอาแขนไขว้กันเป็นตัวเลขบวก
โอเค
ศอกเหยียดตรงนะคะแล้วดึงเข้าหาลำตัวค้างไว้เหมือนกันค่ะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเอาออก
อันนี้ได้อะไรคะ
อันนี้จะได้ตั้งแต่ต้นแขนด้านนิดลามไปถึงสะบักเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ปวดร้าวลงแขนท่านี้ดีมากจริงๆอันนี้หมอก็ทำประจำนะคะอ่ะเดี๋ยวทำเป็นข้างกัน
เอาแขนไขว้มาเป็นตัวบวกนะคะศอกเหยียดตรงแล้วดึงไปค้างไว้เหมือนเดิมค่ะ
ตึงมากเลยอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ใครไม่ตึงนี่แปลกเนาะหมอว่าเราต้องตึงเนอะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่มีอีกท่าหนึ่งอ่ะคุณหมอถ้าบางคนทำแล้วเจ็บบริเวณด้านหน้าไหล่
อ่ะ ค่ะ
ประสานมือไว้ข้างหน้าเลยค่ะแล้ว
โอเค
เหยียดไปข้างหน้าพร้อมกันเหมือนดันสะบักเราออกไปข้างหน้าอ่ะค้างไว้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ๋อตรงนี้ก็คือมันจะได้กล้ามเนื้อมัดนี้
กล้ามเนื้อใช่ค่ะด้านหลัง
ก็ตึงเนาะตึง
ตึงค่ะคุณหมอ
ไม่มีใครไม่ตึงหรอกสมัยนี้
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะก็ครบแล้วนะคะสำหรับ3ท่านะคะอันนี้อยากให้ทำนะคะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าน้องโบนัสเนี่ยรักษามาเยอะแล้วก็เป็นเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
อย่างน้อยอะค่ะถ้ายังไม่มีเวลามาหาหมอใช้แผ่นประคบอุ่นที่บ้านหรือใช้กระป๋องน้ำร้อนที่บ้านนะคะแล้วก็ยืดเหยียดอย่างที่น้องโบนัสบอกทำสัก1 ถึง 10ประมาณ5 ถึง 10ยกเอาจนหายตึงใครตึงน้อยก็ทำน้อยได้ใครตึงเยอะทำเยอะหน่อยนะคะจะได้ไม่ปวดนะคะใครไม่ทำระวังตึงมากๆแล้วมันยึดกลายเป็นก้อนอันนี้ก็ต้องมาหาหมอนะคะ
ใช่
โอเคสำหรับวันนี้นะคะหมอคิดว่าหมอมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราติดเกมมากๆเราก็มีอาการปวดนะคะเราก็ได้รู้แล้วว่ามันเป็นจากอะไรได้บ้างนะคะแล้วเราต้องกังวลเรื่องอะไรแล้วเราก็มีวิธีการรักษาอย่างไรและที่สำคัญอันนี้สำคัญมากก็คือเราจะดูแลตัวเองยังไงค่ะเราก็ฝากไว้อันสุดท้ายนะคะไม่ใช่ว่ายืดกล้ามเนื้ออย่างเดียวหรือว่าประคบอุ่นอย่างเดียวหรือทำกายภาพอย่างเดียวแล้วมันจะหายความสำคัญไม่ใช่แค่กายภาพหรือประคบอุ่นหรือยืดนะความสำคัญคือ
ค่ะ ปรับท่าทาง
ถูกต้องนี่ keyword เลยค่ะเพราะฉะนั้นใครนะคะสมมติโอ๊ยคุณหมอไม่อยากแม้กระทั่งออกกำลังกายเลยจะทำอย่างไรได้บ้างทำได้นะพูดจริงๆก็คือการปรับท่า1ลุกทุกชั่วโมง
ค่ะ
นะคะ2พยายามอย่าให้เกิดภาวะอย่างนี้หรืออย่างนี้พยายามอกผายไหล่ผึ่งเอาหมอนรองแล้วก็เอามือวางนะคะเพราะฉะนั้นเล่นมือถือได้แต่วางให้เยอะถือให้น้อยอันเนี้ยก็จะห่างไกลภาวะกล้ามเนื้ออักเสบหรือออฟฟิศซินโดรมค่ะเพราะวันนี้นะคะหมอก็มาแชร์ความรู้ที่หมอเจอคนไข้ที่เป็นจริงๆแล้วก็มารักษากับหมอค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ฝากเอาไว้เผื่อเป็นประโยชน์กับใครก็ตามที่ชอบติดเกมแล้วก็มีอาการปวดคอร้าวลงแขนค่ะใครนะคะมาไม่ทันกลับไปดูได้น้องโบนัสมีท่าทางที่เอาไว้แก้อาการพวกนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมอกับน้องโบนัสก็ไปแล้ววันนี้สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ